สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีสบายดี ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับสวัสดีปีใหม่สำหรับทุกท่านนะฮะ รายการเราสุขกายบายโรงหมอเกษมราษฎร์ก็ห่างหายกันไปหลายสัปดาห์นะฮะ เนื่องด้วยว่า ติดช่วง เทศกาลปีใหม่เนาะ ก็คิดว่าทุกคนคงจะไม่มีเวลาว่างมานั่งดูนะครับ รายการเราก็เป็นรายการสาระดีๆนะฮะเกี่ยวกับสุขภาพให้กับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องสุขภาพนะครับ แล้วก็มีทุกวันพุธเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะ ถ้าใครไม่มีเวลาในช่วงนี้ก็ย้อนกลับไปดูได้นะฮะทางข้างใต้ของเอ่อหน้าจอนี่ท่านก็จะเห็น คิว อาร์ Code นะครับเอ่ออยู่ สองสาม อันนะฮะ คิว อาร์ Code ก็เป็นสำหรับ YouTube TikTok แล้วก็ Facebook Live นะครับ ก็ ย้อนกลับไปดูได้ ทุกเมื่อนะฮะ เราก็จะตัดเป็นตอนๆให้ท่านให้ท่านติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์นายแพทย์ อัษฎายุทธนะครับนนนันทานะครับ โทษทีนะอาจารย์ถ้าเผื่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ ถ้าอ่านชื่อผิดนะครับก็
ครับอาจารย์ครับ
<laughs> ชื่อเล่นมีไหม
มีครับฟอร์ดครับอาจารย์
อาจารย์ฟอสนะฮะนะครับ
ฟอร์ดฟอร์ดครับอาจารย์
อาจารย์เป็นอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไหนฮะ
อ๋อจริงก็เป็นผมจบ General Surgery ครับอาจารย์ด้านการผ่าตัดก็จะผ่าตัดทางเดินอาหารครับอาจารย์แล้วก็มีไปเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการผ่าตัด
ครับ
minimal invasive surgery ครับ
แผลเล็ก
แผลเล็กเจ็บน้อยครับอาจารย์ครับ
เจ็บน้อยหายไว
ครับ หายไวฟื้นตัวไวครับอาจารย์ <laughs> ตามคอนเซปต์นิยมครับอาจารย์
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์เราโรงหมอเกษมราษฎร์เรา ผลักดันนะฮะเพราะว่าการผ่าตัดที่นี่เราจะพยายามเน้นการผ่าตัดแบบเขาเรียก เอ็ม ไอ เอส ก็คือ Minimal Invasive
ครับ
Minimally Invasive Surgery นะฮะก็เป็นการผ่าตัดแล้วมีแผลเล็กนะครับฟื้นตัวเร็วกลับบ้านไว
อาจารย์ ครับอาจารย์ครับ
นะฮะ หายได้ทันใจ
หายได้ทันใจ <laughs> คนไข้กลับไปทำงานได้รวดเร็วครับอาจารย์ครับ
ใช่นะครับ
ครับ
ครับอาจารย์อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผ่าตัดแผลเล็กเกี่ยวกับทางเดินอาหาร
ครับอาจารย์ครับ ครับอาจารย์ครับ
วันนี้อาจารย์จะเรามาคุยเรื่องอะไรฮะ
วันนี้มีเตรียมไว้ทีคือเรื่องภาวะตุ้ยพีครับอาจารย์ภาวะน้ำหนักเกินครับอาจารย์ครับใช่ครับอาจารย์ภาวะน้ำหนักเกินครับอาจารย์
ตุ้ยพี เออตุ้ยพีนี่เป็นภาษาทางนี้เหรอ
ใช่ครับอาจารย์ครับ <laughs> ตุ้ยพี
อ่ะเป็นเป็นเป็นภาษาทาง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 ลาวภาษาลาวเรานี่นะ
ตุ้ยพี ใช่ครับอาจารย์ครับ
ตุ้ยพีแปลว่าอ้วน
อ้วนใช่ครับอาจารย์ครับ
นะฮะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาวะอ้วน
ครับอาจารย์ครับ
นะฮะผมจะพยายามเน้นเสียงต่ำอ้วนนะครับ
ครับอาจารย์
กับมันเป็นเป็นยังไงฮะอาจารย์
คือเดิมทีเนี่ยเราเชื่อว่าภาวะน้ำหนักเกินหรือภาวะตุ้ยพีของคนไข้เนี่ยครับมันเกิดจาก
ครับ
ความไม่มีวินัยคนไข้ครับอาจารย์ครับเกิดจากการคนไข้เนี่ยกินสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ซึ่งการศึกษาสมัยใหม่เนี่ย มันมีหลายปัจจัยที่ทำให้คนไข้เกิดโรคนี้ครับมีโรคร่วมต่างๆที่เป็นสาเหตุให้เกิดโรคอ้วนแล้วก็โรคอ้วนทำให้เกิดโรคต่างๆอีก
โอ้
ทั้งร่างกายครับอาจารย์
แปลว่าเราไปโทษเขาไม่ได้นะพวกอร่อยปากลำบากพุงเนี่ยนะ
ใช่ครับอาจารย์ครับประมาณนั้นอาจารย์ครับใช่ครับอาจารย์ครับ
ไม่ใช่ นะ คนอ้วนเนี่ยมีเยอะมากเลยนะเดี๋ยวนี้นะ
เยอะครับอาจารย์ครับวันนี้เรา
บางทีบางคนเขาก็มองว่าเป็นเพราะไอ้พวกฟาสต์ฟู้ด มันเกี่ยวไหม
ครับ ส่วนหนึ่งเกี่ยวครับอาจารย์ครับแต่ว่าอาจารย์สังเกตว่าบางคนเนี่ย เป็นแฟนกันอาจารย์กินทุกอย่างเหมือนกันแฟนนี่โอ้โหผอมเลยอีกคนนึงนี้น้ำหนักเยอะเลยทั้งนั้นที่กินเหมือนกันอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อืม คนหนึ่งออกกำลังคนไม่ออกเปล่า
อ่ะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งครับอาจารย์แต่บางคนเนี่ยไลฟ์ไลฟ์สไตล์เหมือนกันหมดเลยแต่บางคนอ้วนเยอะกว่าบางคนอ้วนน้อยกว่าอะไรครับอาจารย์
เออ เออ
ครับเพราะฉะนั้นการ
อย่างผมนี่อยู่เฉยๆผมก็อ้วนนะเนี่ยไม่ต้องกินก็อ้วนนะเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ครับมันหลายปัจจัยครับอาจารย์การออกกำลังกายการรับประทานอาหารรวมถึงฮอร์โมนอะไรครับอาจารย์พฤติกรรมอะไรครับอาจารย์
อืมอืม
การแพทย์ในปัจจุบันก็มาใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้นครับอาจารย์เนื่องจากในคนที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งคนเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะทำให้เกิดโรคอีกหลายโรคครับอาจารย์ครับ
อืมครับครับ
ครับ
ครับเออเห็นอาจารย์มีสไลด์มาเผื่อพวกเราด้วย
ครับอาจารย์มีครับเตรียมมาครับอาจารย์ครับครับ
นะครับ ครับ
ก็
แล้ว อันนี้มันมันมันเป็นเรื่องตุ้ยพีตรงไหนเนี่ย
เป็น เป็นเกี่ยวกับภาวะน้ำหนักเกินทั้งหมดเลยครับอาจารย์ภาวะน้ำหนักเกินเกิดจากอะไรบ้างส่งผลยังไงได้บ้างแล้วก็สถิติในอาเซียนเราในโลกเราเป็นยังไงครับอาจารย์
อ๋อโอเค โอเคครับ
ครับอาจารย์
เชิญอาจารย์เลยครับ
ได้ครับอาจารย์ครับ ตอนนี้เป็นรูปในการผ่าตัดนะครับอาจารย์ครับก็ผ่าผ่านกล้องครับอาจารย์ตาม concept ครับแผลเล็กเจ็บน้อยครับอาจารย์เจาะรูผ่าดูจอครับไม่ได้เข้าไป
อืม ครับ
ตาไม่ได้มองในท้องเลยนะครับอาจารย์มองที่จอ
ก็ไม่ต้องเปิดแผลใหญ่ๆตรงหน้าท้องเลย
ไม่ไม่ต้องแล้วครับอาจารย์ครับสมัยนี้
โอ้ผ่าเสร็จผอมลงแล้วก็ยังไม่มีแผลเป็นเยอะด้วยเนาะ
ใช่ครับ ไม่มีครับอาจารย์ครับ
<laughs> สวยได้
ผ่าเช้าเดินเย็นผ่าผ่าเย็นเดินเช้าครับอาจารย์ครับ
โอ้โหโอเค
ครับอาจารย์ ก็วันนี้ก็ที่จะพูดนะครับอาจารย์หัวข้อก็มี introduction ครับอาจารย์ทั่วทั่วไป procedure ในการทำแล้วก็ benefit ผลประโยชน์ในการทำนะครับแล้วก็ข้อสรุปนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
สามรูปนี้เนี่ยครับอาจารย์อันแรกเนี่ยก็คือ
อืม
human evolution ครับอาจารย์ครับอันที่สองคือชนเผ่าพีลาฮาซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ที่แอฟริกายังมียังมีชีวิตอยู่นะครับซึ่งสามารถไปไป
ครับ ครับ
search ได้ในใน YouTube นะครับอาจารย์ช่องนี้ผมเอามาจากช่อง บี บี ซี นะครับ
ครับ
อีกอันนึงก็คือ Industrial Revolution ทั้งสามอย่างเนี่ยเกี่ยวกับหัวข้อเดียวพูดทั้งหมดเลยครับ
อืม เกี่ยวกับเรื่องอ้วนหมดเลย
ใช่ครับอาจารย์ครับเกี่ยวทั้งหมดเลยครับอาจารย์
โอ้ โอเค
เดี๋ยวจะค่อยจะค่อยผูกผูกร้อยเรียงมาให้มันเป็นเป็นเรื่องเดียวกันนะครับอาจารย์ครับทั้งหมดเป็นเรื่องเดียวกันครับอาจารย์
<laughs> ครับ ครับ
ก็เอา epidemiology ก่อนนะครับซึ่งก็มีมีเยอะนะครับอาจารย์ใน ภาวะน้ำหนักเกินเนี่ยในประชากรเราเนี่ยมันก็มีมัน สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือบี เอ็ม ไอเกินเนี่ย
อืม
สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ที่เป็น severe obesity นะครับต้องได้รับการรักษาเนี่ยมัน เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับอาจารย์ครับ ก็อันนี้เป็นสถิตินะครับอาจารย์จะเห็นว่าเพิ่มขึ้นทุกปีครับอาจารย์ครับเพิ่มขึ้นในทุกปีเลย
คนทางคนทางนี้คนทางเอเชีย Southeast Asia อย่างอย่างเราเนี่ย
ครับอาจารย์ครับ
เทียบกับทางยุโรป อันไหนมันอ้วนกว่ากัน
ถ้าเทียบจากตัว บี เอ็ม ไอ เลยเป็นทางยุโรปครับอาจารย์ครับ
ทางยุโรปเนอะเขากินเนยกินชีสกิน
ใช่ครับอาจารย์ครับ ใช่ครับกับโครงสร้างทางสรีระอะไรเขาด้วยครับอาจารย์ครับจะอ้วนกว่า
อ๋อค่ะฮะอ๋ออันนี้เป็นของ Southeast Asia เนอะ
อันนี้ผมเอาสถิติมาให้ให้มาฝากนะครับเป็นของ Southeast Asia อาจารย์ลองทายนะครับอาจารย์ประเทศไหนใน Southeast Asia ที่มีภาวะน้ำหนักเกินเยอะที่สุดครับอาจารย์ครับตุ้ยพีเยอะสุด
ตุ้ยพีเยอะสุด
ใน Southeast Asia อาจารย์
มันน่าจะเป็นคนทางใต้ไหม
เอ่อใช่ครับอาจารย์ครับ
ใช่ไหมเพราะทางใต้นี่เขาเขาจะทานของหวานเยอะกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับ
เออเนอะ
ก็
ผมไม่แน่ใจนะผมพูดถึงเฉย
ใช่ครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์ถูกต้องเลยครับอาจารย์ครับก็ ประเทศใน Southeast Asia ที่เยอะสุดก็เป็นทางมาเลเซียบรูไนอะไรเงี้ยใช่ครับมาเลเซียบรูไนแล้วอาจารย์ลองทายเล่นๆนะครับประเทศไหนน้อยสุดอาจารย์
ๆมาเลเซีย อ๋อครับ ผมว่าน่าจะเป็นเวียดนาม
โอ้โหอาจารย์เก่งมากครับอาจารย์เวียดนามครับอาจารย์เวียดนามน้อยที่สุดใน
เอ้ยจริงเหรอ
Southeast Asia ครับอาจารย์
เฮ้ยโหเดี๋ยวนะมีรางวัลไหมเนี่ย
ไม่มีครับอาจารย์ครับไม่ได้เตรียมครับอาจารย์แต่อาจารย์ทายถูกหมดเลยครับอาจารย์ฮะ
<laughs> ทำไมอ่ะทำไม
อาจจะเกี่ยวกับหนึ่งพันธุกรรมอาจารย์สองคือการรับประทานอาหารและสังเกตไหมอาหารเวียดนามเนี่ยอาจารย์จะมีแต่ผัก
อืม อืมใช่ใช่
ไม่มีทอดอาจารย์
อืมมีย่าง
ไม่มีเนยอาจารย์ มีแต่ย่าง
แหนมเนืองแหนมเนือง
ไม่มีทอดอาจารย์
<laughs> ไม่มีทอด
ไม่มีทอดอาจารย์ไม่มีทอด
บ้านเขาไม่มีน้ำมันทอดเปล่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> แต่แต่
มันเป็นมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะประเพณีการทานอาหารการรับประทานอาหารของเขาเนอะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ผมชอบทานอาหารเวียดนามเพราะว่า
ครับ
ผักเยอะจริงๆอืม
ใช่ครับอาจารย์ เรามีน้ำทุกอย่างจะมีน้ำจิ้มซึ่งมันก็ แฟตมันจะน้อยอาจารย์มันน้อยครับอาจารย์ครับ
ครับ
ก็ ของเราเราประเทศเราเราประเทศลาวเราเนี่ยก็คือไม่ได้เยอะมากครับอาจารย์แต่ก็ไม่น้อยอาจารย์ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืมแต่ส่วนใหญ่ก็ตำบักหุ่งอะเนาะ
ครับอาจารย์ครับ
มันก็ไม่มีไม่มีไขมันอยู่แล้วเนาะใช่ไหม
<laughs> ครับ แต่เทรนด์กราฟของประเทศลาวเราเนี่ยคือสูงขึ้นทุกปีอาจารย์
ปัญหาผมผมว่าปัญหาตำบักหุ่งไม่ใช่ตำบักหุ่งหรอก
ครับอาจารย์ครับ
แต่เป็นปัญหาของข้าวเหนียวที่กินกับตำบักหุ่งมากกว่า
อ๋อใช่ครับอาจารย์ใช่ครับอาจารย์ครับ
ใช่ไหม อันนี้คืออันตรายมากเลยนะข้าวเหนียวเนี่ย
ใช่ครับเมื่อข้าวเหนียวเนี่ย อ่า อย่างแรกคือน้ำตาลเยอะครับอย่างที่
น้ำตาลเยอะกว่าข้าวสวย
ใช่ครับอาจารย์อย่างที่สองเลยคือ กะไม่ได้อาจารย์
กะไม่ได้คือ
กะปริมาณลำบากอาจารย์
ทำไมอ่ะ
เอายิ่งอร่อยยิ่งจกไปเรื่อยนะอาจารย์
<laughs>
<laughs> แต่ข้าวสวยนะอาจารย์อยู่ในจานนะอาจารย์เราตั้งใจโอเควันนี้หนึ่งจานสองจานข้าวเหนียวนี้
ในจานใช่ไหม <laughs>
ไปเรื่อยอาจารย์
เดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนนะผมไม่ทานข้าวเหนียวแล้วผมไปทานข้าวปุ้นแทนข้าวปุ้นนี่กับข้าวเหนียวเป็นไง
อ๋อ ข้าวปุ้นกับข้าวเหนียวผม คิดว่าไม่ไม่ไม่ได้มีตัวเลขยืนยันชัดเจนแต่ผมคิดว่าข้าวปุ้นครับอาจารย์ข้าวปุ้นน่าจะแคลอรี่น้อยกว่าครับอาจารย์
ครับ อ่าโอ้ยโล่งอก
ครับอาจารย์ครับ
<laughs> ได้ได้ได้
ครับอาจารย์
ก็ทางลาวนี่ก็ obesity คือ บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบ นี่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆมันเป็น
อ่าใช่ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์
severe severe obesity หรือ obesity เฉย
อ่าเป็น obesity สามสิบ ถ้า บี เอ็ม ไอ สามสิบ เป็น obesity เฉยๆครับอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเกณฑ์โชว์ให้อาจารย์ดูอาจารย์ครับ
ๆครับ ครับ อ่าอันนี้คือ
อ่าอันนี้ก็เป็นกราฟที่โชว์เกี่ยวกับ complication นะครับอาจารย์จะสังเกตว่าในคนไข้เนี่ยถ้าแบ่งแบ่งเกณฑ์นะครับเป็น underweight normal weight overweight obesity แล้วก็
อืม
severe obesity
อืม
ใน complication จะเพิ่มขึ้นตาม บี เอ็ม ไอ ครับอาจารย์ครับ
คือยิ่งอ้วนโรคแทรกซ้อนยิ่งเยอะ
ใช่ครับอาจารย์ครับใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหมอืม ถ้าเผื่อคน underweight นี่คือสบายใจได้
แต่อาจจะมีอย่างอื่นแทนนะอาจารย์มี
มีอย่างอื่นแทน
mal มี malnutrition malnutrition แทนอาจารย์
อ๋อนึกว่าเมา เมานี่อาจจะเป็นไปได้
ขาดสาร ภาวะขาดสารอาหารครับอาจารย์ครับ
อ๋อ malnutrition นะครับ
ครับ ใช่ครับอาจารย์ครับ
อ่ะ
อันนี้จะเป็นซึ่งโรคอ้วนเนี่ยส่งผลอะไรบ้างอาจารย์ อันแรก neurological ก็คือหมายถึงสมองนะครับ
อืม
เกี่ยวกับระบบสมองเกี่ยวกับระบบ ประสาทนะครับ
อืม
psychology psychosocial อาจารย์นี่ชัดเจนอาจารย์ยิ่ง
โรคจิต จิตประสาท
อันนี้จะเกี่ยวกับความมั่นใจในตนเอง self-esteem
อ๋อขาดอืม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 
ความมั่นใจในของคนไข้อาจารย์อาจารย์คนไข้บี เอ็ม ไอ ห้าสิบ หกสิบเนี่ยอาจารย์
ไม่อยากเข้าสังคม
ใช่ครับ
อยากเก็บตัวอยู่คนเดียวเจอใครก็โดนเรียกไอ้อ้วนอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ใช่ครับอาจารย์ ใช่ครับอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาหลักนะครับอาจารย์ อีกอันหนึงที่ปัญหาสำคัญเลยอาจารย์ cardiovascular disease ครับอาจารย์ เอ็มไอ
อืม
ภาวะหลอดเลือดอุดตันอาจารย์ อันนี้
อันนี้คือภาวะเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจ
ใช่ครับอาจารย์
หมดเลยเนาะ
ครับอาจารย์
อืมครับ
อีกอันหนึงคือ endocrine อาจารย์ก็คือ
อันนี้ก็คือโรคเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อ
เบาหวานใช่ครับอาจารย์
โดยเฉพาะยิ่งพวกเบาหวาน
ใช่ครับอาจารย์ครับ
พวกอะไรอีกอะมีโรคนอกจากเบาหวานมีอย่างอื่นไหม
เอ่อมีพวก dys เอ่อเอ่อมีโรคไขมันในเลือดสูงโรค hypertension อะไรพวกนี้อาจารย์จะเกี่ยวเนื่องกับโรคอ้วนทั้งหมดเลยครับอาจารย์ครับ
อืมความดันสูง ครับอืม โอ้ไม่ไปแล้ว
อ่าไม่ไปสักครู่นะครับ <laughs> ออกมาแล้วครับอาจารย์
อ่าฮะ
gastrointestinal ครับอาจารย์
ก็เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารโดยโดยตัวมันเอง
ระบบทางเดินอาหาร ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์ครับ
ทำไมอ่ะยิ่งอ้วนยิ่งกินไม่เห็นน่าจะมีปัญหาเรื่องทางเดินอาหารเลย
อ๋ออาจารย์กินกินเยอะไปบางทีมันทำให้เกิดมีบางอย่างเกินมากไปก็ไม่ดีครับอาจารย์น้อยไปก็ไม่ดี
รู้รู้อย่างเดียวกินเยอะไปเป็นโรคกระเพาะคราก
อ๋อใช่อาจารย์ แต่มีมีหลายระบบครับอาจารย์ส่งผลกับหลายหลายอวัยวะด้วยกัน
อ๋อเหรอ เออเกี่ยวกับปอดด้วยเหรอฮะ
เพราะ pulmonary ครับอาจารย์ก็ภาวะน้ำหนักเกินเนี่ย
เออ
ถ้าถ้าในการประเมินภาวะหลอดเลือดดำอุดตันที่ขาครับอาจารย์
อืม
หรือว่า deep vein thrombosis อาจารย์ก็จะ
แล้วมันจะไปเกี่ยวกับปอดยังไงอ่ะที่ขา
บี เอ็มไอ ยิ่งสูงอาจารย์มีโอกาสเกิด deep vein thrombosis เยอะขึ้นอาจารย์พอมี
อืม
deep vein thrombosis ปุ๊บมัน thromboemboli หรือว่าไอ้ clot ไอ้ไอ้ไอ้ลิ่มเลือดเนี่ย มันไหลกลับเข้ามาที่หัวใจแล้วไปที่ปอดอาจารย์
อ๋อก็คือ ยิ่งอ้วน ก็ยิ่งเดินน้อย
ครับใช่ครับ
แล้วก็ไอตัว ตัวหลอดเลือดดำมันก็มีคลอตมีตัว
ใช่ครับมี
หลอดเลือดอุดตันลิ่มเลือดอุดตันแล้วมันก็
ลิ่มเลือดใช่ครับอาจารย์
ดันขึ้นไปขึ้นไปบนปอดเงี้ยเหรอ
ใช่ครับอาจารย์ เข้ามาหัวใจก่อนอาจารย์
อืม
มาหัวใจปุ๊บก็บีบเลือดหัวใจก็บีบเลือดไปที่ปอด
วิ่ง พุ่งไปที่ปอด
ใช่ครับก่อนไปฟอกเลือดจังหวะนี้อาจารย์มันไปอุดที่ปอดอาจารย์ซึ่งอันตรายถึงชีวิตนอกจากจะเดินลำบาก
อืม อันอันนี้อันตรายมาก
ใช่ครับอาจารย์ครับนอกจากเดินลำบากอาจารย์ก็ muscle fascia อะไรเยอะ มันทำให้ compress vein นะครับอาจารย์ compress เส้นเลือดดำทำให้เกิดโอกาส
อืม มันยิ่งดันให้เลือดดำ
ใช่ครับ
ได้ง่ายได้มากขึ้น
มากขึ้นกว่าคนผอมอาจารย์
อ๋อเหรอ
stasis จะยิ่งเยอะมากโอกาสเกิด stasis เยอะมากขึ้นอาจารย์
แล้วมันมันมันไม่มันไม่มันมัน กล้ามเนื้อไม่มีนะพวกนี้
จริงๆ fat กล้ามเนื้อมีครับแต่สัดส่วนถ้าเทียบกับทั้งร่างกายจะน้อยน้อยกว่า fat
ก็คือสัดส่วนของไขมันมากกว่ากล้ามเนื้อ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
แต่กล้ามเนื้อมีอยู่สำหรับบีบตัว
มีมีครับใช่ครับมี
อ๋อเข้าใจละครับครับ
ครับอาจารย์ ก็เลยทำให้เกิดลิ่มเลือดลิ่มเลือดมันก็ไหลไปที่ปอดได้ครับอาจารย์ครับ
อืมโอ้โหเป็นหลายโรคเลยเนี่ย
ใช่ครับ ไตด้วยนะอาจารย์
ไตด้วยเหรอ
ก็อาจจะมาจาก endocrine จากเป็น ดี เอ็ม เป็นโรคเบาหวานเป็นอะไรครับอาจารย์พอเป็นระยะนานๆควบคุมไม่ได้ก็ทำให้เกิดโรคไตได้ครับอาจารย์ครับ
อ่า อืมอันนี้เป็นผลพวง
ผลพวงครับอาจารย์ครับสามารถไล่มาได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยครับอันสุดท้ายที่เกิดแน่นอนทุกคนอาจารย์ musculoskeletal
ก็คือเกี่ยวกับกล้ามเนื้อแล้วก็โครงสร้างกระดูก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ข้อต่ออะไรต่างๆทำไมอ่ะ
เพราะว่าจริงๆร่างกายเราเนี่ยมันออกแบบมาจอยที่รับน้ำหนักอาจารย์จะมีไล่ลงไปจากเอวลงไปอย่างเช่นเข่าเนี่ยอาจารย์
อ่าใช
มันต้องรับเยอะเลยครับอาจารย์ต้องแบกน้ำหนักเยอะ
่ ยิ่งอ้วนยิ่งเข่าเสียนะเขาว่าใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับ
เออเพราะฉะนั้นอันนี้คนอ้วนต้องระวังเลยนะ
อันนี้ ใช่ครับอาจารย์ต้องระวังในเรื่องเอ่อการล้มหกล้มอะไรครับอาจารย์ยิ่งจะ
อ้าวผมนึกว่ามีไขมันเยอะล้มแล้วไม่ไม่เป็นไรกระแทกน้อย <laughs> ไขมันมันล้อมรับอยู่
อาจารย์ เปล่าอาจารย์
<laughs> เหมือนเป็นบอลลูน
อ๋อไม่เออไม่ไม่ใช่เป็นบอลลูนอาจารย์ยิ่งโหลดน้ำหนักเข้าไปที่ข้อเยอะครับอาจารย์ครับ
<laughs> ก็คือข้อเสียมากกว่าถูกไหม
ใช่ครับแล้วมีโอกาสบาดเจ็บมากกว่า
เห็นเขาบอกว่าคนที่เป็นเข่าเสื่อมมักจะมาจาก คนอ้วน
ใช่ครับอาจารย์ครับ
เป็นส่วนใหญ่เนาะ
ก็คนไข้ส่วนหนึ่งได้รับการปรึกษาจาก
ครับ
คุณหมอออร์โธปิดิกคุณหมอกระดูกอาจารย์
ให้มาช่วยลดความอ้วนให้หน่อย
ให้มาช่วยลดน้ำหนักให้หน่อยเพราะว่ารักษาไงไม่หายเนี่ยครับอาจารย์ครับ
อืมครับ
ครับ
ว้าวโอเค
อันนี้ก็เป็น โอเคเดี๋ยว สไลด์ต่อไปนะครับ นี่
หมู
หมูอาจารย์แต่ยังไม่ถึงอาจารย์
หมู
อันนี้ก็ถ้า body mass index หรือ บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบ ส่งผลยังไงมันความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น stroke เนี่ยสามเพิ่มขึ้นกว่าปกติ สามเปอร์เซ็นต์ ครับอาจารย์
อื ม
conggestive heart failure นะครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
myocardial infarction อาจารย์
ก็คือหลอดเลือดหัวใจตีบตัน
หมอใช่ครับอาจารย์ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ถูกไหมฮะ
อาจารย์
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ครับ hypertension ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อาจารย์
โอ้ยคนไข้ไอ้พวกความดันสูงนี่
หลักๆนี้
ยิ่งเป็นยิ่งแย่นะ
ใช่ครับอาจารย์ครับคือหัวใจต้องทำงานหนักอาจารย์เพราะร่างกายเรา
อืม
น้ำหนักเยอะ หัวใจต้องบีบเลือดไปเลี้ยงทั้งร่างกายเนี่ยเยอะกว่าปกติอาจารย์ก็เลยทำงานหนัก
อืม มันก็เนี่ยมันจริงๆแล้วความดันสูงมันเป็นเรื่องของหลอดเลือด ไปเกือบทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ
ก็คือแม้กระทั่งเรื่องสโตรกนี่ก็เป็นเรื่องของหลอดเลือดเนาะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ ใช่ครับอาจารย์ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหมฮะ แล้วก็หัวใจเอ่อหัวใจวายเนาะ
ครับ
เอ่อ หัวใจขาดเลือดเนาะแล้วก็
หัวใจขาดเลือดครับอาจารย์
ความดันสูง
ความดันสูงครับ
พวกนี้คือโรคหลอดเลือดทั้งนั้นเลย
ใช่ครับอาจารย์เพราะมันทำงานหนักกว่าปกติครับอาจารย์
อืม ใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะทำงานหนัก
เหรอคนอ้วนนี่หลอดเลือดไม่ค่อยดีเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าหลอดเลือดและหัวใจทำงานหนักครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ
อันนี้มาแล้วหมู
มาแล้วครับอาจารย์มาแล้วครับอาจารย์
มาพี่หมูพี่หมูมาแล้ว ครับ
ซึ่งถ้าปล่อยคนไข้เนี่ย น้ำหนักเกินต่อไปเรื่อยๆครับอาจารย์
อืม
เราต้องมารักษาคนไข้กลุ่มทั้งหมดเนี่ยครับอาจารย์ทั้งหมดนี่ไปตลอดชีวิตเขาครับอาจารย์
กินยาไปตลอดชีวิต
ต้องกินยาครับอาจารย์ครับกินยาตลอดชีวิตหรือถ้ามี
อืม
เอ็ม ไอ ที ต้องมา cath lab ต้องมาฉีดสีหัวใจนี่ใช้เงินมหาศาลครับอาจารย์ครับ
อืม เรามีแบบเรามีอายุไหม คือคนอ้วนเนี่ยเมื่อไหร่อ้วน
ครับ
หรือว่าคนในอายุ อย่างคน Southeast Asia เนี่ย
ครับอาจารย์
คนที่อ้วนนี่คือคนที่อยู่ในช่วงอายุไหน
อ๋อมีมีมีสไลด์แต่ไม่
อ๋อเหรอมีเหรออ๋อยังไม่อ๋อโทษทีโทษทีถามไปก่อน
น่าจะผ่านมาแล้ว เออคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมตอบคำถามอาจารย์
ได้ได้ได้ครับ
ก่อนก็ได้ครับอาจารย์ คือพบว่าในปัจจุบันอาจารย์การศึกษาพบว่าใน บี เอ็ม ไอ สูงสูงเป็นภาวะ over over เอ่อ obesity เนี่ยอายุน้อยลงเรื่อยๆครับอาจารย์ครับ
ครับ อื
ในสมัยก่อนจะอายุ
ม
เยอะหน่อยในช่วง mid age เลยครับอาจารย์ปัจจุบันพบว่าลงมาเรื่อยๆจนถึง teen age ครับอาจารย์ครับ
วัยรุ่นแล้ว
วัยรุ่นเลยครับอาจารย์
อืม บี เอ็ม ไอ ก็คือก็คือการวัด
ครับ
น้ำหนักกับ น้ำหนักกับอะไรนะปริมาตรของร่างกายถูกไหมฮะ
ร่างกายใช่ครับเอาส่วนสูงก็คำนวณง่ายๆครับอาจารย์เอาน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรยกกำลังสองครับอาจารย์ครับ
อืม นั่น อันนั้นก็คือถ้ามากกว่าสามสิบเมื่อไหร่นี่ถือว่าอ้วนแล้ว
มีภาวะน้ำหนักเกินใช่ครับอาจารย์ครับ
แต่ถ้ามากกว่าสี่สิบนี่คืออ้วนมาก
อ้วนมากอาจารย์
อ้วนอันตราย
อ้วนอันตรายใช่ครับอาจารย์ครับ
ใช่ไหมอ๋อ โอเคครับ
ครับ
อ่าเพราะอาจารย์ใช้คำว่า บี เอ็ม ไอ หลายๆครั้งเนี่ยบางทีผู้ฟังอาจจะงงๆแต่ว่า
ครับ อ๋อครับอาจารย์ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องของ ของเอ่อการวัดน้ำหนัก
ครับอาจารย์
ตัวนะฮะครับ
ครับอาจารย์ ต่อมาอ่า
โอ้
ครับอาจารย์คือเดิมทีเนี่ยเราคิดว่าคนไข้น้ำหนักเกินเนี่ยอ๋อกินเยอะใช่ไหมคุณกินเยอะ
ครับ ใช่สิใช่สิ
<laughs> ปัจจุบันเปลี่ยนนิดหนึ่งครับอาจารย์
ฮะ
การโทษคนไข้อย่างเดียวเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่แล้วครับอาจารย์
อ้าว
มันเกิดจากฮอร์โมนอาจารย์คนไข้ควบคุมไม่ได้อาจารย์ฮอร์โมน
อ๋อ โล่งอกไปนะ
<laughs> โล่งออกไป คือฮอร์โมนตัวนี้อาจารย์มีชื่อว่าเกอรินครับอาจารย์ครับ
อืม
เกอรินมัน ส่งผลกับฮอร์โมนไหนบ้างครับอาจารย์นั่นคือเลปตินครับอาจารย์เลปตินก็อยู่ในพวก
ครับ
อะดิพวก
พวกเซลล์ไขมัน
เซลล์ไขมันใช่ครับอาจารย์ครับหรือว่า
อืม
adipose cell นะครับอาจารย์
มันไปทำอะไรกับเซลล์ไขมัน
คือมันจะช่วยในการสะสมไขมันมากขึ้นอาจารย์
อ๋อ
เป็นตัวช่วยนะอาจารย์
ยิ่งมีตรงนี้เยอะก็ยิ่งสะสมได้เยอะ
ใช่ ใช่ครับอาจารย์ครับเกี่ยวกับ
โอ้ครับ อันนี้ไอ้นี่ไม่ดีเลปตินไม่ดี
หรือว่า ไม่ดีอาจารย์ไม่ดีนะครับอาจารย์ อีกตัวหนึ่งคืออินซูลินครับอาจารย์ครับ
อันนี้คือในตับอ่อน
ตับอ่อนครับอาจารย์นะฮะตัวนี้ก็จะ
ใช่ไหมเออ
อินซูลินเนี่ยส่งผลโดยตรงกับโรคเบาหวานครับอาจารย์
ก็คืออินซูลินเป็นตัวลดน้ำตาลในกระแสเลือดแต่ถ้าอินซูลินไม่
ใช่ครับใช่ครับ
work
ไม่ work ครับอาจารย์
หรือมีอินซูลินแต่
ทำงานไม่ได้
ทำงานไม่ได้ก็เป็นเบาหวานเนาะ
ใช่ครับก็จะเป็นเบาหวานใช่ครับอาจารย์ครับต่อมาตัวหลักเลยที่คือเกอรินอาจารย์เกอรินนี่อยู่ที่จริงๆมันก็ผลิตได้จากหลายที่นะครับแต่ว่าส่วนอวัยวะหนึ่งในนั้นที่ผลิตเกอรินเยอะก็คือกระเพาะอาหารครับอาจารย์ครับ
ครับ อืม ครับ อืมตัวดี
ตัวดีครับอาจารย์
ตัวดีนะฮะ
ครับครับ
ไม่ใช่ตัวดีที่ดีนะตัวดี
ตัวดี <laughs> ตัวการเลยอาจารย์ตัวการอาจารย์ครับครับอาจารย์
ตัวการเป็นตัวการครับ โอ้มันเกี่ยวข้องเยอะเหมือนกันนะอืม
ใช่ครับอาจารย์ครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยทั้งสามฮอร์โมนเนี่ยนะครับเป็นเป็นหนึ่งในแก๊งสำคัญที่ทำให้เกิด balance สองอย่างครับอาจารย์อันแรกก็คือ
ครับ
energy intake ครับอาจารย์
ก็คือการกินเข้าไป
การกินเข้าไปเพื่อรับพลังงานครับอาจารย์
อืม
อีกอันนึงก็คือ basal energy expenditure หรือว่าการใช้พลังงาน
อื
พื้นฐานของคน
ม
ถ้าเราเอาฝั่งขวานะครับอาจารย์ฝั่งขวาของหน้าจอครับอาจารย์
ครับ
ฝั่งขวาหน้าจอตัว energy intake เข้าไปเยอะ
ครับ
เกินกว่าที่เราใช้ร่างกายก็สะสมพลังงาน เข้ามาสะสม ที่เรากินเข้าไปในร่างกายมากขึ้นทำให้เกิดภาวะตุ้ยผีเนี่ยครับอาจารย์ครับ
สะสม อ๋อ แต่ถ้าเผื่อ กินเข้าไปแล้วก็ใช้เยอะด้วย
ก็จะ
ก็จะ balance กันถูกไหมแต่ถ้ากินเยอะใช้น้อยก็อ้วน
balance ใช่ครับอาจารย์ครับ ครับก็ใช่ครับอาจารย์
กำไรเอ้ยกำไร
กำไรร่างกายกำไร
แต่ถ้ากินน้อยใช้เยอะนี่ขาดทุนนะ
ขาดทุนอาจารย์ขาดทุน ครับอาจารย์
เออเอา
ก็ ซึ่งตัวเกอรินเนี่ยมันจะส่งผลต่อ energy intake ด้วยครับอาจารย์มันเป็น
อืม
ฮอร์โมนแห่งความหิวครับอาจารย์ชื่อเขาเลยครับอาจารย์
ฮอร์โมนแห่งความหิว
ครับจะทำให้คนไข้มีภาวะหิวอาจารย์
โอ
เกอรินตัดไปเนี่ย้ จะทำให้การตัด เกอรินออกไปเนี่ยทำให้คนไข้โหยน้อยลงครับอาจารย์
อืม
สไลด์ สไลด์ค้างอาจารย์
อืม
โอเคเนี่ยครับอาจารย์ครับ อันนี้เป็นกราฟนะครับอาจารย์จะดูระดับฮอร์โมนเกอริน จะสังเกตว่าอาจารย์ครับมันจะหลั่ง ช่วงที่เรา รับประทานอาหารพอดีครับอาจารย์แปดโมง
มันมาจาก habit หรือเปล่า
ส่วนหนึ่งใช่ครับอาจารย์ครับ
มาจากการแบบการ train มันด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับคือเราเรา
ใช่ไหม
train กันมา
เออเพราะเราเรา
หลายหลายหลายปีแล้วครับอาจารย์
บอกเช้าต้องกินกลางวันต้องกินเย็นต้องกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่ามีเหตุผลนะครับอาจารย์
อืม
คือสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะมี industrial การปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยอาจารย์
ครับ
เราไม่ได้กินแบบนี้ครับอาจารย์ไม่ได้กินสามเวลา
เรากินทั้งวัน
เราบางทีเรา <laughs> ไม่ได้กินทั้งกินทั้งวันเยอะเยอะกว่านี้นะอาจารย์ เดี๋ยว ถ้ากราฟเนี่ยครับอาจารย์มันจะหลั่งเป็นเวลาเป็นอาจจะเกิดจาก
ครับ
habit ที่เรา train ร่างกายครับอาจารย์
อ่าอ่าอ่า
มันจะหลั่งแปดโมงเช้าเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นประมาณก่อนสองทุ่มเนี่ยครับอาจารย์
อ่าใช่ ครับ
แต่ในก่อนช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมอย่างเช่นในภาพนะอาจารย์จะมีชนเผ่าพีระฮาครับอาจารย์
ครับ
ชนเผ่าพีระฮาเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่ได้กินสามมื้อเหมือนเราครับอาจารย์ปรากฏหนึ่งวันกินหนึ่งมื้อ
อืม โหยิ่งกว่าพระอีกเนาะ
ยิ่งยิ่งกว่าพระอาจารย์ ไอ เอฟ
เออ
แล้วบางทีสองวันกินมื้อหนึ่งครับอาจารย์
เขาไม่มีจะกินว่า
ใช่ครับอาจารย์ชนเผ่าพิลาฮาเนี่ยเป็นชนเผ่าที่ เขาเรียก separate แยกออกจากสังคมภายนอกครับอาจารย์ก็น่าจะเป็นตัวแทนของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยครับอาจารย์
อืม โอ้โห
ซึ่งแสดงว่าเนี่ยสมัยก่อนเราไม่ได้กินสามมื้อแบบนี้ครับอาจารย์
อืมแสดงว่าคนสมัยก่อนนี่คือ
สมัยสมัยก่อน
คือกินน้อย
ไม่ได้กินสามมื้อแบบเราอาจจะกินหนึ่งวันหนึ่งมื้อสองวันหนึ่งมื้อครับอาจารย์พอมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมมากปุ๊บเราต้องทำงานอาจารย์ทำงานเป็นเวลาครับอาจารย์ครับ
อืม อืม
เราก็ต้องกินตามเวลาก่อนไปทำงาน
<coughs> ก็คือให้พักด้วย
ใช่ครับ
ตอนพักก็กิน
ใช่ครับเรา
ก็เลยฝึกไปเรื่อย
เราฝึกไปเรื่อยจนกลายมาเป็นปัจจุบันว่าเราต้องกินสามมื้อต่อวันอะไรเงี้ยครับอาจารย์
อืม
ครับ
แม้กระทั่งยายังให้กินตามมื้อ
อย่า อาจารย์
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อย่าเรียกคนไม่ทานใช่ครับอาจารย์ก็เหมือนเรา train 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 มนุษย์ถูก train มาน่าจะเป็นร้อยร้อยปีครับอาจารย์
ครับ
ว่าต้องกินเวลานี้
อืมเกอรินมันก็เลยหลั่งออกมาตามนี่ไงนี่อันนี้ใช่ไหม
ครับอาจารย์ครับ ตามนี้ใช่ครับตามกราฟเนี่ยครับอาจารย์ชนเผ่าพิลาฮาถ้าไปเจาะของชนเผ่าพิลาฮาไม่ได้ขึ้นอย่างนี้ครับอาจารย์แต่ว่าผมผมอันนี้ผมคิด ทำคิดคิดเองนะครับว่าคงไม่ได้ขึ้นแบบนี้แน่นอนเพราะเขาสองวันกินทีหนึ่งมีอาหารก็
อืม แล้วกินปลาด้วยนะเนี่ยโอ้โหสุขภาพมากเลย
<laughs> อยู่ที่อเมซอนครับอาจารย์เป็นชนเผ่าอยู่ที่แม่น้ำอเมซอนครับอาจารย์ครับ
<laughs> เอ
ครับ
อครับ
ตึ๊บเขาไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนครับอาจารย์เนี่ยครับอาจารย์มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมหรือว่า
อ๋อ
ทำให้คนเนี่ยต้องกินอาหารตามเวลาที่เข้างานครับอาจารย์
ที่ถูกกำหนดนะนะ
ที่ถูกกำหนดใช่ครับอาจารย์เราเป็นคน
อืม ร่างกายมันเลยโดน train
ใช่ครับอาจารย์เราคง train ร่างกายมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วครับอาจารย์
เกอรินมันเลยหลั่งตามเวลาของมัน
หลังตามเวลาที่เรากินครับอาจารย์และคราวนี้แต่ก่อนเรา
อ๋อ
train มันคราวนี้มันมากำหนดเราละครับอาจารย์ว่าโอเคออกมาแล้วนะต้องหาอะไรกินแล้วนะหิวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
อื ม แล้วถ้าเกิดตอนนี้เขาเขาก็มีอะไรนะ เอ่อ ไอ เอฟ
ไอ เอฟ ครับอาจารย์ครับ
ไอ เอฟ นี่คือ อะไรนะเดี๋ยวมันย่อมาจากอะไรนะ
intermittent fasting ครับอาจารย์
intermittent fasting
ครับอาจารย์ครับ
นะก็คือ fasting คือการอดอาหาร
ใช่ครับอาจารย์ครับ
อดอาหารเป็นระยะ
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเราเราทำ ไอ เอฟ ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมันจะเกอรินมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไอ้กลับมาแบบไม่ไม่เป็นอย่างนี้ไหม
ถ้านานมากพอมันร่างกายจะชินนะครับอาจารย์ทำ ไอ เอฟ ไปสักพักหนึ่งสังเกตว่าคนคนที่ทำ ไอ เอฟ ไปนานๆจะจะไม่หิวแล้วครับอาจารย์
มื้อเย็นจะไม่หิว
จะไม่หิวแล้วครับอาจารย์
อืมแต่ก็หยิบนู่นนี่นี่กินไปเลย
แต่แต่ ใช่ครับ อาจารย์อะไรมีมีบ้างนะแต่จริง ไอ เอฟ นี่เขาเขาไม่ทานเลยคนที่ทำ ไอ เอฟ นี่ไม่ทานเลยครับอาจารย์
ครับ
ทานกาแฟดำหรือว่าน้ำเปล่าช่วงที่ fasting ครับอาจารย์
อ่าครับ
ครับอาจารย์ครับ
อันนั้นก็จะช่วยเกอรินได้บ้างส่วนหนึ่งเนาะ
อ่าใช่เหมือนเรากลับมา train
มีคำถามมาจากทางบ้านโทษนะอาจารย์ ตรวจ sleep test ได้ไหม
อ่า sleep test ได้ครับ
ได้ครับ ที่เกษมราษฎร์เราตรวจกับ sleep test ได้นะฮะเอ่ออันนี้อันนี้เป็นเรื่องดีเนาะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
เพราะมันจะเกี่ยวเนื่องกับสไลด์อาจารย์ด้วยใช่ไหม
อ่าเกี่ยวครับอาจารย์ครับเกี่ยวครับเกี่ยวกับภาวะนี้เลยครับอาจารย์ครับซึ่ง
ใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ใช่
คนไข้ที่เรารักษาโรคนี้ทุกคนต้องตรวจ sleep test ครับอาจารย์ครับ
ครับเข้ามาติดต่อได้นะฮะครับ
ครับ
โอเคฮะอาจารย์เชิญต่อเลยฮะ
ครับ
เมื่อกี้อาจารย์จะว่าไงนะ ไอ เอฟ
อ๋อ ไอ เอฟ ครับอาจารย์ครับผมเรื่อง ไอ เอฟ อาจารย์ แต่ว่าข้อเสียของ ไอ เอฟ คือในช่วงแรกที่เราทำเนี่ยร่างกายจะเข้าจะคิดคิดเข้าใจว่าเราเนี่ยอยู่ในช่วงคับขันของร่างกายครับอาจารย์ ช่วงคับขันมันจะลดร่างกายมันจะเก่งอาจารย์มันจะลด basal energy expenditure ลงมาเอง
อื
คือมันจะเข้าใจว่าร่างกายเราทำไมอยู่ดีกินสามมื้ออยู่ดีทำไมมากินมื้อเดียวอ๋อ
ม ก็คือพยายามเหมือนกับหมีหลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ลด ใช่ครับอาจารย์เข้าใจว่าเราเนี่ยอยู่ใน flight or fight อาจารย์ก็คือติดเกาะหรือเปล่า
เออจำศีลอยู่
จำศีลอยู่หรือเปล่า <laughs> อะไรเงี้ยอาจารย์เอ๊ะเรือล่มหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจารย์
<laughs> เออเออ
มันก็จะลดมาเองแต่พอเรากลับไปกินเลิกทำ ไอ เอฟ แล้วกลับไปกิน มันจะดูดมันจะกลับมาโยโย่ได้ใช่ครับใช่ครับ
มันจะยิ่งอ้วนหนัก อืมเข้าใจแล้วถ้างั้นผมต้องไม่กินแล้ว
แต่อาจารย์กินกินกินได้ครับต้อง train ร่างกายมาสักพักอาจารย์ ครับอาจารย์
โอเคครับอาจารย์
ครับ